เราเกิดมาชาติหนึ่งได้ปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์อย่างแท้จริงไม่ใช่ปกป้องแบบวาทกรรมของไอ้บังเปรมกบฏล้มเจ้าที่พูดวาทกรรมสวยหรูว่าคนไทยต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินวงเล็บมาลายู แล้วก็อ้างถึงพระสยามเทวาธิราชบ่อยๆหลอกคนไทยจนตายใจก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้จอมกบฏเปรมที่อยู่ในนรกอเวจีแต่พวกเราเนี่ยมาด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพระคุณจะเป็นบุญคุณอะไรเพราะที่ทำทั้งหมดก็ด้วยจิตสำนึกของความกตัญญูต่อชาติศาสน์กษัตริย์โดยเฉพาะเราเกิดในยุคในหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นท่านทรงเหน็ดเหนื่อยเห็นท่านทรงตรากตรำทำงานหนักและลูกหลานของท่านทุกคนเนี่ย ก็เจริญรอยตามในหลวงร.9 ไม่เคยทิ้งพสกนิกรตรากตรำทำงานโดยที่ยืนยันว่าท่านไม่ต้องทำก็ได้ พวกท่านไม่ต้องทำเลยก็ไม่มีใครว่าอะไรพวกท่านเลยแต่ที่พวกท่าน ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องตรากตรำ ต้องเดินทางไปทั่วประเทศ ท่านทำเพราะความเมตตาเพราะความเสียสละเพราะท่านมีต้นแบบที่ดีก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะเราถึงเห็นรัชกาลที่ 10 เห็นพระราชินีเห็นเชื้อพระวงศ์เห็นลูกหลานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย เจริญรอยตามพระองค์ท่านกันหมด ทุกอย่างเกิดจากความเมตตา แต่พวกกบฏมุสลิมไปปล่อยข่าวว่าพวกสถาบันที่ทำเนี่ยเป็นการสร้างภาพ ใส่ร้ายต่างๆนานา ในหลวงทุกรัชกาลเชื้อพระวงศ์พระราชินีตรากตรำพระวรกายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทำต่อเนื่องมาเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปีแต่พวกมันใช้แค่วาทกรรมการปล่อยข่าวลือจากเจ้ากรมข่าวลือเนี่ยมาทำลายพระองค์ท่านและเชื้อพระวงศ์และพระราชินีเนี่ยดูความอัปรีของพวกมันนะแล้วคนไทยเราได้ยินข่าวลือบ่อยๆบ่อยๆก็ดันเชื่อ พวกมันด้อยค่าสถาบันของเรา พวกมันหลอกให้พสกนิกร ด้อยค่าสถาบันตัวเอง หลอกให้ชาวพุทธด้อยค่าพระพุทธศาสนาของตัวเองหลอกให้คนไทยฆ่ากันเอง ดูความอัปรีของมันครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ความดีทั้งหลายเหล่านี้ครับเราต้องช่วยกันพวกเราเนี่ยต้อง ภาวนาตัวเองนะครับแต่งตั้งตัวเองนอกจากจะเป็นขุนศึก นอกจากจะเป็นนักรบไทยแล้ว ต้องแต่งตั้งตัวเองให้เป็น ทนายแก้ต่างให้กับราชวงศ์จักรี เหมือนที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมเคยถูกหลอกจากมุสลิมที่ไปฝังตัวอยู่ในวัดพระธรรมกายไปปลอมบวชไปปลอมเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำลายธรรมกายจากภายในส่งให้พวกนักรบโซเชียลข้างนอกโจมตีเข้ามาแล้วยึดธรรมกายแล้วหลอกให้คนธรรมกายเนี่ย ไม่พอใจต่อสถาบันด้วยเหตุผลต่างๆนานา เหมือนกันครับคนข้างนอกก็โดนแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเรารู้แล้วเราตื่นแล้ว นอกจากเราจะเป็นขุนศึกองค์ดำขุนศึกพระเจ้าตากและขุนศึกกรุงรัตนโกสินทร์ เราต้องแต่งตั้งตัวเองให้เป็นทนายแก้ต่างให้กับราชวงศ์จักรี พวกมันคอยทำลายเราแก้ต่างเราเอาความจริงไปบอกลูกบอกหลานเราต้องทำหน้าที่ควบคู่กันไปครับท่านผู้ชม เราต้องทำหน้าที่เราต้องปกป้องทั้งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เราต้องเป็นทนายแก้ต่าง เราต้องเป็นขุนศึกต้องทำหน้าที่ควบคู่กันไปครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้เพราะว่าพวกมันยังเดินหน้าปล่อยข่าวทุกวินาทีสถานที่ละหมาดภายในสถานีตำรวจรัตภูมิซึ่งเป็นโรงพักที่มีตำรวจพุทธเกือบ 100% อยู่ภายในสถานที่ราชการบางแห่งใช้ห้องของอาคารสถานที่ทำเป็นที่ละหมาดดูแล้วมันเอาเปรียบเราผมอ่านทุกคำพูดที่เขาส่งมาเลยนะครับดูแล้วมันเอาเปรียบเราข่มเหงจิตใจเราชาวพุทธมากแล้วบางแห่งที่เราเห็นก็เดินคลุมแบบนี้ขึ้นไปละหมาดทำให้เราไม่ไว้วางใจกับลัทธิพวกนี้โรงพักรัตภูมิอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานี่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะไม่มีสิทธิ์เห็นภาพนี้ครับแต่ทุกวันนี้เนื่องจากชาวพุทธตื่นกันหมด นะครับน้องที่ส่งมานี่เป็นตำรวจนะครับก็ส่งมาให้เห็นไหมครับชื่นใจไหมครับว่าตำรวจทหารเดี๋ยวนี้เขาเห็นภัยพวกนี้กันเยอะมากขึ้นเราถึงได้รู้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ว่ามันเอาเปรียบว่ามันอัปรีแบบนี้ทุกแห่งทุกหน นี่ครับทำเป็นเคร่ง ถ้ามันเคร่งศาสนาแล้วดีจริงเนี่ย ชายแดนใต้คงเป็นสวรรค์ไปแล้วครับไม่ได้เป็นนรกแบบทุกวันนี้ มันละหมาดยิ่งละหมาดเยอะยิ่งวางระเบิดเยอะยิ่งไปยิงพระยิงทหารเยอะแล้วมันกำลังจะเอานรกจากชายแดนใต้เนี่ยไปเดลิเวอรี่ไปให้ถึงชาวอีสานชาวเหนือถึงที่เลยนี่ครับ